อมีเลีย ไดเยอร์ นักฆ่าทารกกว่า สี่ร้อย ศพ เรื่องราวของอมีเลีย ไดเยอร์เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงที่ธุรกิจการรับเลี้ยงเด็กเพิ่งจะถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งพ่อแม่ที่เด็กเอามาฝากไว้ ก็จะต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูล่วงหน้าในจำนวนที่ตกลงกัน จนกว่าเด็กจะโตพอที่จะสามารถช่วยตัวเองได้ พ่อและแม่ของเด็กจึงจะมารับเด็กกลับไป อมีเลีย ไดเยอร์ใช้ธุรกิจนี้สร้างรายได้ให้กับเธอมหาศาล และเมื่อทารกตกมาอยู่ในมือของเธอแล้ว เธอก็จะทำการกำจัดเด็กเหล่านั้นทันที ด้วยวิธีการใช้ผ้าเทปรัดคอ ให้ขาดอากาศหายใจจนตาย และใช้ผ้าหรือกระดาษห่อศพแล้วนำไปถ่วงน้ำ ถ้าหากรายไหนมีพ่อแม่มาเยี่ยมเยียน เธอก็จะอ้างว่าลูกของพวกเขาป่วยตายตามธรรมชาติ เวลาผ่านไปจนกระทั่งมีคนเจอศพเด็กมากมายในแม่น้ำ แต่ก็ไม่มีใครสงสัย จนมีชาวบ้านเจอเด็กทารกในเวลาไล่เลี่ยกันสามรายซ้อน ทำให้ทางการต้องออกมาเคลื่อนไหว เพราะคิดว่าเป็นฝีมือของฆาตกรต่อเนื่อง ตำรวจสืบสวนจนพบว่ามีชื่อของอมีเลีย ไดเยอร์อยู่บนกระดาษห่อศพเด็กทารก จนนำไปสู่การหาหลักฐานและจับกุม ตำรวจบุกไปที่บ้านของเธอ ขณะที่เธอไม่ทันตั้งตัว และไม่พบเด็กทารกที่เธออ้างว่ารับเลี้ยงไว้แม้แต่รายเดียว ซึ่งคาดว่าเธอคงฆ่าตายไปหมดแล้ว รวมถึงเด็กที่เธอฆ่าไปนั้น มีจำนวนมากกว่า สี่ร้อย ราย และทำให้เธอขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องอันดับต้นๆของโลกไปโดยปริยาย สุดท้ายแล้ว เธอถูกลงโทษด้วยการแขวนคอ และยังถูกบันทึกไว้ว่า เป็นสตรีที่อายุมากที่สุดที่ถูกศาลตัดสินประหารชีวิตด้วย